ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ ที่พวกเรามาที่นี่แล้วท่านผู้ประธานมาถึงแล้ว ถ้ามองไกลๆเหมือนกับพระทั้งหมดหลายร้อยรูปมารวมกันอยู่ที่นี้นะครับ แต่อยู่ที่โลกเจเหมือนกับพระสงฆ์เลยนะครับ ให้กำลังใจปรบมือและอย่าลืมส่งยิ้มให้ทุกท่านด้วยนะครับณหอประชุมแห่งนี้ที่เคารพทุกท่านครับท่านคณะกรรมการชมรมของรักในหลวงลำปางเรา ท่านจะได้รู้จักว่ามีใครบ้างเป็นบุคคลสำคัญนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนทุกท่านเข้าประจำที่เลยนะครับผมคง
เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตให้เจริญก้าวหน้าของชมรมในหลวงรักลำปางจำนวน สามร้อยห้าสิบ นาย มาพร้อมกันเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมเปิดตัวชมรมคนรักในหลวงจังหวัดลำปางเพราะเขตและได้กรุณากระทำพิธีเปิดการจัดและมอบเสื้อครั้งที่หนึ่งของ
ในรัชสมัยขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่ได้ทรงปกครองประเทศ มาเป็นระยะเวลาที่ยืนยาว อันนี้ก็เป็นที่มาของ พระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระราชทานให้กับคนไทยทั่วประเทศนั่นเอง ประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม จากพระราชดำรัสดังกล่าวนะครับ พระองค์ท่านได้ทรงทุ่มเทพระวรกาย ซึ่งพระองค์ท่านและพระบรมราชินีนาถตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ ให้อยู่คู่เมืองไทย ตลอดไป
ขอบคุณเสียง ของจังหวัดลำปางเรานะครับคณะกรรมการทั้งแปดท่านจาก ครับ ครับท่านผู้มีเกียรติ ครับต่อไปนะครับ เชิญคณะกรรมการต่อ
ไปถามที่ปรึกษาและเลขาคนที่ยืนข้างน้อง
ขอบคุณพี่น้องครับเสียงปรบมือคือสำเนียงเสียงสวรรค์ได้ยินพลังและปลาบปลื้ม
ก็ขออนุญาต ชมดูคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ ขึ้นทะเบียนให้ท่านในฐานะที่ผมเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมผมเป็นรองผู้บังคับการจังหวัดที่หกน่านเป็นผู้ประสานงาน และก็สถาบัน สุดท้ายที่เราจะพูดถึงนี่ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ แต่ก่อนที่จะพูดถึง